สวัสดีครับ สวัสดี วันนี้วันที่ 25 นะครับ 25 เดือนพฤษภาคม 2566 นะครับ ก็วันนี้ เนี่ยเดี๋ยวจะรวบยอด 3 วันเลย ตั้งแต่วันที่ 23 24 25 23 เนี่ย 23 เนี่ย ก็ กิจวัตรประจำวันเหมือนเดิมนะครับ ตอนเช้าตื่นมาก็ มาทำกับข้าวดูแลไก่ ดูแลต้นไม้นะครับ ดูแลต้นไม้คือดูสตรอเบอรี่สังเกตการสตรอเบอรี่นะครับ เที่ยงก็ทำค่ายคนงานนะ คนงานก็ยัง ถางหญ้ายังไม่เสร็จนะครับ ในแปลงที่จะลงส้มนะครับ ผมก็ตอนบ่ายก็ เข้าไปในอำเภอครับ ก็แค่นี้นะครับ วันที่ 23 วันที่ 24 วันที่ 24 ตอนเช้าก็เหมือนเดิมนะครับปิยวัฒน์ ตื่นเช้าดูแลไก่แล้วก็ อะไรอะ เสร็จปั๊บก็ทำอาหาร ทำกับข้าวให้คนงานนะครับ หลังจากนั้น ก็หลังจากทำกับข้าวเสร็จก็ ลงไป เอาขี้หมู ใส่ต้นส้มพวกที่ปลูกเสร็จแล้วนะครับ อยู่ในแปลงทุเรียนเนาะ วันที่ 24 ประมาณนี้ทำเสร็จก็ กลับมาเปิดน้ำใส่ทุเรียนต่อนะครับ ดูแลช่วงนั้น วันนี้วันที่ 25วันสำหรับวันนี้วันที่ 25 ตอนนี้ก็ กำลัง นำข้าวหอมมะลิดำไปขายนะครับ เป็นวันที่ จะมีรายรับแล้ว หลังจากรายจ่ายค่อนข้างหลายวันเนาะ วันนี้รายรับก็ เอาข้าวหอมมะลิดำไปขายนะครับ ที่ แก่ดำนะครับผมลงแป้งเนาะ นี่กิจวัตรวันนี้ก็คงจะ มีอะไรไม่มากนะครับ ตื่นเช้ามา ก็ได้กาแฟหนึ่งแก้ว แล้วก็ขนข้าวขึ้น ไปใน ขึ้นรถไปขายเนาะ ส่วนวันนี้คนงานยังไม่มานะครับ สงสัยจะไม่มาวันนี้ ก็เมื่อวานคนงานทำเสร็จแล้วนะครับ แปลง ที่จะปลูกส้มถางหญ้าเสร็จแล้ว ถ้า วันไหนคนงานมาวันถัดไปก็ เดี๋ยวจะให้ไปทำความสะอาดแปลงทุเรียนก่อน หลังจากนั้นค่อยจะให้มาตอนต้นลิ้นจี่นะครับลิ้นจี่ไว้ส่งลูกค้าเนาะ แล้ว ก็ ประมาณนี้ส่วนวันนี้ผมก็หลังจากส่งน่าจะเสร็จราวๆสัก ส่งเสร็จประมาณสักบ่ายโมงกว่า น่าจะบ่ายถ้าบ่ายโมงกว่าเสร็จปุ๊บก็จะกลับมาถึงสวนก็น่าจะประมาณสัก บ่ายสาม เพราะว่าเดี๋ยวจะแวะกินกาแฟหน่อย สักบ่ายสาม ประมาณนี้บ่ายสามก็ <coughs> มาถึงก็จะมาดูแลไก่ต่อแล้วก็ เดี๋ยวไปเช็คสภาพต้นไม้ในแปลงส้มนะครับแปลงทุเรียนเนาะ ว่าเป็นยังไงบ้างช่วงนี้ก็จะดูแลอยู่ประมาณนี้ก่อนเนาะ ส่วนแปลงฝรั่งเนี่ยหญ้าก็ยาวอยู่เดี๋ยวรออีกสักนิดนึง เดี๋ยวค่อยตัดนะครับ โอเค วันนี้ก็จะไม่มีอะไรมากนะช่วงนี้ฝนมันตกก็เลยจะทำอะไรมากไม่ค่อยได้เนาะ โอเคครับสามมันรวบยอดเลย โอเค